ต่อมานะครับ การไหลตามคำร้องในเพลงหมอลำในท่อนที่เป็นคำร้องนะครับ ก็คือท่อนที่มันเปลี่ยนคอร์ดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนทำนองไปเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้วิธีฝึกเราต้องฝึกยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยหลักการของมันมีง่ายๆนะครับ ง่ายมากๆก็คือให้เราโฟกัสไปที่โน้ตจังหวะที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่งเหมือนเดิม ตำแหน่งที่สอง อันนี้ยังเป็นพื้นฐานยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทีนี้โน้ตที่เราจะต้องเพิ่มเข้ามาก็คือโน้ตตัวที่สาม สี่ และห้านะครับ ก็คือตรงนี้ สาม สี่ แล้วก็ห้าตรงนี้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้ทุกคอร์ด เอาไปใช้งานได้ทุกคีย์เลยนะครับ โอเค การฝึกของเราต้องฝึกยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างก่อนนะว่าที่ผมเล่น มันจะเปลี่ยนไปยังไง ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี้เราลองจับตาดูดีๆนะครับ เรายังอยู่ในเพลงกุหลาบแดงอยู่นะครับผมจะได้ง่ายนะครับต่อการเข้าใจนะครับ
จะไม่หมดสิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย
สอง หนึ่ง
ขอเจ้าจงมา
ห้า
วันไหนก็ช่างเจ้าจงคืนมา
อ่านะครับ เห็นไหมเพลงนี้ก็ยังง่ายนะครับ มีแค่นี้นะครับ คอร์ดมันก็จะมีแค่นี้ คอร์ดไม่เยอะนะครับ เพลงนี้มันก็เลย ในช่วงที่เราเปลี่ยน มันก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าพื้นฐานของเราต้องฝึกให้ครบทั้งห้าตำแหน่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างในบทเพลงนี้นะครับ ให้มันครบทั้งห้าตำแหน่งนะ เพลงป่าโกดใจคิดถึงนะครับ ลองฟังดูครับผม แล้วก็ลอง สังเกตนะครับ
ดวงใจเอ่ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจัง
หนึ่ง หนึ่ง
เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น
สอง
ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
สาม
ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนละอา
ห้า
ตั้งใจดี
หนึ่ง
คืนนี้ต้องลืมเขาจริง
หนึ่ง
เรื่องผู้หญิง
หนึ่ง
ไม่มีแต่เขาหรอกนะ
สอง
สักวันลืมเขา
สี่
เลือดเข้าตา
สาม
มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยดี
ห้า แล้วก็หนึ่งนะครับ ก็คือสายที่หนึ่ง โน้ตเดียวกันนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้
มีแนวเกี่ยวหัวใจ
พอจะเก็ตหรือยังนะครับ หลักการพื้นฐานง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ สำหรับวิธีการฝึกนะครับ ให้เราลองกดเฉพาะโน้ตตัวที่หนึ่งให้มันตรงคอร์ดนั้นก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันครับ
เธอจะรักมากที่จึงห่วง
เห็นไหม
ห่วงเธอ
เห็นไหม
ทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาลวงแต่มาขอคืน ดี
อ่าอีกทีครับ
ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ
หนึ่ง หนึ่ง
อย่ารีบรัดตัด
หนึ่ง
อะไรไม่ตรี
สอง
เจ้าคือแก้ว
สี่
ประดับชีวี
สาม
ขาดเธอนี้
ห้า
ร่างไม่มีชีวัน
หนึ่งนะครับเห็นไหม เริ่มจะง่ายขึ้นหรือยังทีนี้นะครับทีนี้พอเราฝึกจนชินแล้วนะครับเราลองมาเล่นลีกต่างๆใส่เข้าไปดูนะครับ
ปอดด้วยความเมตตา
อ่าหนึ่ง
เธอจะรักมากที่จึง
หนึ่ง สอง
ห่วงเธอ
สี่
ทุกวันฉันช้ำสัว
เห็นไหม
ไม่มาลวงแต่มาขอคืนดี
สาม
ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ
หนึ่ง
อย่ารีบรัดตัดอะไรไม่ตรี
สอง
เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี
สาม
ขาดเธอนี้มันร่างไม่มี
ห้า
ชีวัน
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็คือให้เราเล่นลีกง่ายๆเลยนะครับเราอาจจะย้ำไปที่โน้ตใดโน้ตหนึ่งก็ได้ เนี่ยให้เราเล่นแบบเนี้ย นะครับพื้นฐานให้เราฝึกแบบนี้ก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปแบบนี้ก็ได้ เนี่ยอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือหลีกพื้นฐานง่ายๆนะที่เราต้องลอง เอาวิธีที่เราง่ายที่สุดนะครับหรือเราจะเล่นแบบหลีกที่เราเล่นปกติก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่งนะครับเนี่ยเราลองนั่งเล่นแบบนี้ก็ได้ครับผมให้เป็นทำนองนะโดยที่ไม่ต้องมีเพลงก็ได้นะครับก็คือให้เราลองกำหนดตัวที่เราจะไปตกนะครับอย่างเช่นเราอยากให้ไปตกตัวที่สี่ นะครับตกตัวที่สอง ตกตัวที่สาม นะครับตกตัวที่ห้า แล้วก็ตกตัวที่หนึ่ง นะครับอันนี้คือรูปแบบในการเล่นนะครับให้เราฝึกหรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่งนะครับก็คือเบิ้ลโน้ตแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย เนี่ย ตะเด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  ตะเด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  อะไรประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะง่ายในการฝึกของเรานะครับเราอย่าเพิ่งไปเล่นที่มันหลากหลายเหมือนที่ผมเล่นให้ฟังอันนั้นคือเราต้องสามารถที่จะชำนาญเรื่องของพวกนี้เป็นแล้วนะครับเราค่อยไปเพิ่มเติมโน้ตต่างๆให้มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ความจริงแล้วการเล่นไหลตามคำร้องในเพลงหมอลำ เราเล่นแค่นี้ครับผมง่ายๆแค่นี้นะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรให้มันเยอะแยะนะครับหรือมันจะมีบางหลีกบางท่อนนะครับในเพลงกุหลาบแดงนะครับอย่างเช่นแบบเนี้ย เนี่ย แน่นอนว่าลีกเราจะเล่นไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการอิมโพไว้นะครับ อ่า ลองดูลองดูลองดู
ละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันเลิก กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
เอาลีกง่ายๆเลย
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณหนาวหน่วยละห้าร้อย ปากไปกระสีหัวใจเบาเบา เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย
นะครับอันนี้ก็คือลิกง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาในการไหลตามคำร้องในท่อนที่เป็นคำร้องนะครับท่อนที่ทำนองมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือให้เราจำโน้ตตำแหน่งห้าตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้านะครับวิธีการฝึกก็คือให้เราไปโฟกัสในจังหวะที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ลองเล่นให้มันตรงตามโน้ตห้าตัวที่ผมให้ไปนี้นะครับอย่างเช่นจังหวะนั้นมันไปตกที่คอร์ดนี้ เนี่ย เราก็ต้องตกให้มันเป็นโน้ตนี้ให้ได้ หรือโน้ตมันมาตกที่คอร์ดนี้ เราก็ต้องมาตกที่โน้ตตัวที่สามให้ได้ นะครับหรือมาตกที่คอร์ดนี้ เราก็ต้องมาตกที่โน้ตตัวที่ห้าให้ได้ นะครับหรือกลับมาที่ ก็คือจบที่ตัวแรก หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีอยู่ห้าตัวนะที่เราต้องฝึกนะ หลังจากที่เราลองโฟกัสในจังหวะที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ลองมาเล่นลิกง่ายๆนะครับอย่างเช่น เนี่ย เนี่ย เนี่ยลิกง่ายๆ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ตัวที่ห้า นะครับกลับมาที่ตัวที่หนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือลิกง่ายๆพื้นฐานนะที่เราลองไปฝึกดูหรือถ้าใครฝึกตรงนี้จนชินละเราก็ลองเปลี่ยนลิกใหม่ดู ก็คือลองเอาลิกพื้นฐานของเราดู หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ เราลองไปหาลิกที่เราเล่นแล้วเราชินมือ โอเค อันนี้ก็คือการไหลตามคำร้องนะ ทีนี้ มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเล่นไหลตามคำร้องในท่อนที่เป็นคำร้องเนี่ย อย่างเช่นนะครับ เพื่อที่จะให้มันดูเก๋าเกมหรือเป็นมืออาชีพมากขึ้น เราอาจจะเล่นลูกสร้อยตามก็ได้นะครับผม ลูกสร้อยคือเล่นตามคำร้องของเพลงหมอลำเลย เล่นตามเนื้อเพลงเลย นะครับ อย่างเช่น
พ้นละจอดจับบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้จะพาจะหล่นลง เห็นดิน
เห็นไหม ถ้าภาษาบ้านๆก็คือเหมือนเขาสอนคว่ำเพิ่นนั่นแหละครับ สอนคว่ำบอกเพิ่นสอนคว่ำคำร้องเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างนะครับ
พี่นางกุหลาบสีแดงวันพระวาเลนไทน์ ลงจิตละของพี่สบายลงจิตของพี่สบายให้เป็นกระต่ายหมายจันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นละจอดจับบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้จะพาจะหล่นลง
เห็นไหม
เห็นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป
ตัวอย่างครับผม
แม้มันจะไม่หมดสิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช้างเจ้าจงคืนมา
เห็นไหม อันนี้คือตัวอย่างการไหลตามคำร้องในช่วงที่เป็นคำร้องนะครับ เราสามารถแทรกลูกสร้อยต่างๆก็ได้นะ ถ้าเราไม่อยากเล่น ไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถที่จะตอด เขาเรียกว่าตอดนะครับ ตอดไปเรื่อยๆนะครับ สอดแทรกเข้าไปเรื่อยๆตามช่วงท้ายๆนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือการไหลตามคำร้องในเพลงหมอลำนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะ มันก็จะมีเรื่องของทำนองนะครับ ที่เป็นคำร้องนะครับ แล้วก็ทำนองที่เป็นคำลำนะครับคำร้องก็คือท่อนที่มันจะเปลี่ยนคอร์ดไปเรื่อยๆ คำลำก็คือท่อนที่มันจะเป็นคอร์ดเดียวอยู่กับที่นะ สำหรับในการฝึกผมก็ได้บอกไปทั้งหมดแล้วนะว่าต้องฝึกยังไงนะครับ ส่วนลูกเก๋าลูกแก่ลูกมืออาชีพมืออะไรนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะมาเพิ่มเติมกันได้ทีหลังนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันเยอะ เราไปเน้นโฟกัสในการฝึกพื้นฐานตรงนั้นให้มันชินก่อนนะ พอเราชินแล้วเราเล่นได้แล้ว เราอยากจะสอดแทรกอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยลูกต่างๆพวกนี้เราสามารถที่จะมาแกะตามอาจารย์เล่นหรือมาดูอาจารย์ท่านไหนเล่นเฮ้ยลูกนี้มันเท่ดีเว้ยลูกส่งลูกนี้มันเท่ดีเว้ยเอามาใส่ตรงนี้ตรงนี้มันเท่ดีเว้ยอย่างโคโมตงโคโมติกอะไรที่ผมได้สอนไปต่างๆนานาเราก็สามารถที่จะมาสอดแทรกเล่นเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสมนะครับ โอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะไหลตามคำร้องในเพลงหมอลำก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับในหลักการง่ายๆตรงนี้นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัตินะครับ